จริง น้ำมัน จะเป็นดีเซลหรือน้ำมันเบนซินอะไรพวกนั้น มันราคา ไม่ถึงที่เขาขายอย่างนี้ จนกระทั่งเขาแย่เพราะว่าเขาขายแพงเหลือเกิน เลยขายไม่ได้ขายไม่ออก บางทีก็ต้องลดราคา ฉะนั้นเรา ซื้อ น้ำมันราคาถูกของเราเอง ถูกกว่าของฝรั่งของแขก แล้วก็ อาจจะคุณภาพ คือกำลังน้อยกว่า ดีเซล ที่ขุดจากดิน แต่ที่จริง ที่ขุดจากดินนั่นนะราคาไม่น่าจะแพงอย่างนั้น แต่เราก็ โลภอยากได้ น้ำมันที่ มีกำลัง ก็เลย ยอมเสียเงิน ซึ่งเราควรจะไปใช้อย่างอื่น ฉะนั้นก็การที่เรา เสียรู้ ทั้งฝรั่งทั้งแขก เสียเงินเขา ฝรั่งกับแขก เขาได้เงินเยอะๆเขาไปซื้ออาวุธ เขา สำหรับสู้รบกันเอง อิรัก เขาก็มีน้ำมันมาก แต่ว่าเขาไม่ขาย เขาไม่ขายเพราะว่าเขาขายไม่ได้ ไม่มีโรงที่จะกลั่น ก็ขายให้เรา แล้วเราเอามากลั่น แล้วเราก็ขายให้แขก แต่เขาซื้อในราคาถูก เขาขายในราคาแพง ไอ้นี่มันไม่ค่อยถูกหลักของการค้าที่ รัฐบาลมีผู้เชี่ยวชาญการค้า ต้องขาย อะไรให้ราคาแพงจะได้กำไร เราซื้อในราคาถูกแต่เราทำตรงข้าม เราซื้ออะไรราคาถูก ราคาแพง เราขายราคาถูก อย่างนี้เราแย่ เพราะ เราไม่มีทางที่จะ ขายอะไรราคาแพง เพราะเขาก็บอกอู้ต้อง เขาขาดทุน เวลาไปที่ร้านก็บอกผมขาดทุน เป็นเสียงภาษาแขกเสียงภาษาจีนภาษาฝรั่ง เขาต้องบอกเขาขาดทุน ถ้าเรา ขายราคาแพงโอ้มันแพงเกินไป เราก็เลย ซื้อไม่ได้เขาบอกเขาซื้อไม่ได้ แล้วเขา เวลา จะซื้อเขา ก็ขายไม่ได้ ขาดทุน ที่จริงเรา คนไทยเนี่ยเราใจดีเกินไป เรายอมขาดทุนเรื่อย ความจริงถ้าเรา ขายอะไร ไม่ให้ขาดทุนซื้ออะไร ไม่ให้ขาดทุนเรารวย เมืองไทยนี่รวย แต่ว่าเราใจดีเกินไป ต่างประเทศเขาบอกเขา ขาดทุน เราก็ลงท้ายก็เชื่อเขา ไม่ดี เราขาดทุนไม่ได้ ไม่รู้ว่าก็ รัฐบาลชุดนี้จะ ซื้ออะไรขายอะไรให้ขาดทุน หรือเปล่า แต่ก่อนเนี่ย ขาดทุนเสมอ ฉะนั้นก็เราก็จะต้อง พยายามที่จะ ทำอะไรที่เราไม่ขาดทุนทำเอง ต้องทำเอง เราที่รัฐบาลสนับสนุน เศรษฐกิจพอเพียง พอเพียงเนี่ย หมายความว่าเรา ไม่ทุกข์ว่าเขาจะ ว่า เราเอากำไรมากเกินไป เราไม่เอากำไรมาก เราไม่ทำให้ขาดทุน เราไม่ทำให้ มีกำไรมากเกินไปเพราะเราขายกันเอง ก็กันเอง ก็ไม่ต้องขายแพง กัดเอง ไม่ต้องซื้อแพง ฉะนั้น เศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย ไม่ได้หมายความขาดทุน ขาดทุนก็ขาดทุน แต่ว่า ขาดทุน กำไร ของเราเองกันเอง เนี่ยพูดถึงเศรษฐกิจพอเพียงมาหลายปีแล้ว ก็ไม่ค่อยเข้าใจกันเพิ่งมาเข้าใจสักเดือนหนึ่ง2 เดือนเนี่ย ฉะนั้นก็ ขอไปศึกษาต่อในเรื่อง เศรษฐกิจพอเพียงพอเพียงคืออะไร ไม่ใช่เพียงพอ คือว่าไม่ได้หมายความว่า ให้ ทำกำไรเล็กๆน้อยๆ เท่านั้นเอง ทำกำไรก็ทำ ถ้าเราทำกำไรได้ดี มันก็ดีแต่ว่า ขอให้มันพอเพียง คือถ้า เอากำไรหน้าเลือดมากเกินไปมันไม่ใช่พอเพียง นักเศรษฐกิจก็ว่าพระเจ้าอยู่หัวนี่ คิดอะไรแปลกๆก็แปลกสิ ขายไม่ให้ได้กำไร ซื้ออะไรไม่ขาดทุน เป็นเศรษฐกิจพอเพียง คือไม่ต้องหน้าเลือด แล้วไม่ใช่ จะมีกำไรมากเกินไป หรือน้อยเกินไป ให้พอเพียง ไม่ใช่เรื่องของการค้านั่นเองเป็นเรื่องของ การพอเหมาะพอดี เราทำพอเหมาะพอดี ก็ดี พูดไปพูดมาเรื่อง เดี๋ยวก็จะโกรธนะ เราสร้างเรือ เราสร้างเรือให้พอเพียง เรือ ตรวจการ ใกล้ฝั่ง นั่นน่ะ มันไม่พอเพียง มันเล็กเกินไป ยังเล็กเกินไป ก็อาจจะควรจะ ใหญ่กว่าหน่อย แต่ถ้าใหญ่เกินไปไม่พอเพียง ถ้าลึกเกินไปก็ไม่พอเพียง ที่เขาทำ เรือ ที่เขาจะทำ เรือดำน้ำดำลงไป เวลาลงไปไปปักเลนเลย ไอ้นี่ เขาโกรธ เดี๋ยวเขาโกรธ ว่าเรือ แล่นไป จะ ลงไป ดำน้ำ ไม่พอ ใคร มาเครื่องบิน เห็นแจ๋วเลย ต้อง ไปจมเลนถึงจะไม่เห็น แล่นไป ปากเลน ถ้าอยากไปที่ที่ลึก ก็ไปอยู่ นอกเส้น ก็ รู้สึกว้าเหว กลายเป็น ไอ้เรือ ดูแลใกล้ฝั่งนี่ดีกว่า แต่ลำที่เราทำเราสร้างก็ใช้ได้ดีแล้ว